เขาเล่นบาสเกตบอลเป็นครั้งแรก แต่เขาก็ไม่เคยชู้ตพลาดเลยไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เขาเลยตัดสินใจเดินทางสายนี้และเข้าร่วมทีม แต่แทนที่จะเลือกทีมเก่ง เขากลับเลือกเข้าร่วมทีมที่แย่ที่สุดและใกล้จะถูกยุบ เพื่อจะได้เข้าร่วมทีมนี้ เขาต้องเอาชนะกัปตันทีมให้ได้ หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เขาไม่เชื่อเช่นนั้น กัปตันทีมมองเขาอย่างเฉยชา กระโดดขึ้นเบาๆ และวางกระป๋องเบียร์บนแป้นบาส เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นเขาได้ลูกก่อน แต่เขาไม่เคยเรียนรู้การเลี้ยงลูกมาก่อน ทันใดนั้นกัปตันทีมก็แย่งลูกไปแล้วกระโดดขึ้นไปดังลงห่วง ระหว่างลอยลงมา เขายังรับกระป๋องเบียร์ที่ตกลงมาได้อีก เขายืนอึ้งไม่คิดว่ากัปตันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ในรอบที่สองเขาถอยหลังแล้วเตรียมแอค กัปตันก็เตรียมบล็อกเขาเช่นกัน แต่เขากลับยิงลูกจากครึ่งสนามแทน เมื่อบอลลงห่วงผู้ชมก็ยืนอึ้งกันทั้งหมด เขาชนะการท้าทายและได้เข้าร่วมทีม แต่พอถึงแมตช์แรกกัปตันกลับให้เขานั่งดูอยู่ข้างสนาม เพราะเป็นเด็กใหม่จึงให้นั่งสำรองไปก่อน กัปตันเล่นได้ดีและครองเกมอยู่ฝ่ายเดียว แต่เพื่อนร่วมทีมอ่อนเกินไป เขาไม่สามารถชนะได้ด้วยตัวคนเดียว สุดท้ายเขาจึงไม่มีทางเลือก นอกจากส่งเขาลงสนาม